สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่กำลังชมไลฟ์สดผ่านทางออนไลน์นี่ ตอนนี้เราไลฟ์กันที่เพจนาริตาไลฟ์อยู่เนาะอ่าควบกันกับควบกันกับในกลุ่มด้วยนะคะตอนนี้ในกลุ่ม
ในกลุ่มไลฟ์พร้อมกันไปเลย
ไลฟ์พร้อมกันไปเลยแต่เราจะไลฟ์ในเพจแค่สิบนาทีแล้วก็จะตัดเข้ากลุ่มเลยนะคะ
นะคะ
เพื่อที่จะบอกว่าเราพร้อมแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเราเริ่มการประกวดแล้วนะคะ ทุกคนเข้าไลน์เพจเลย
อ่าวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นแบบว่าประกวดนางนพมาศนะคะ ก็จะมีช่วงที่เป็นนางงามเดินแนะนำตัวก่อนแล้วก็
ค่ะ อ๋อเพจพีพีโอเค
พีพีเหรอคะโอเคเพจพีพีนะคะ
ใช่ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะไลฟ์ควบคู่ไปกับกลุ่มปิดเลยนะ แล้วก็ไล่ไล่ควบคู่ไปกับกลุ่มปิดแล้วก็ถึงเวลาสิบนาทีเขาก็จะลงจากไล่นอกละก็คือจะไล่ในกลุ่มปิดอย่างเดียว
ใช่ค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะสำหรับชินจูครีมค่ะ
นะคะ
และก็เครื่องดื่ม โอ ที นี่ แล้วก็ปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณเช่นเคยนะคะผู้สนับสนุนหลักของพวกเรานะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดๆนะคะ เราก็จะได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์หลักของเรา แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณมัมบีด้วยที่สนับสนุนเงินรางวัลมา ห้าพัน บาทค่ะผู้เข้าประกวดของเราวันนี้มีกี่ท่านคะคุณนิลุย
สิบหมายเลขค่ะ อันดับแรกพี่น้องคะทั้งสิบหมายเลขนี่สิมาเดินย่นโฉมให้พี่น้องได้เบิ่งความงามซะก่อนล่ะก็จะมาแนะนำตัวอยู่หมองนี้ว่าไผหมายเลขหนึ่งไผหมายเลขสองล่ะก็ซื้อว่าจังใดนะคะ แล้วก็จากนั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นรอบตอบคำถามหลักเขาจะมีรายการอ่าร้องเพลงขันเพื่อที่จะคัดให้เหลือห้าคน
ห้าคน
จากสิบคัดให้เหลือห้า
สิบให้เหลือห้า
ใช่ค่ะ
แต่รางวัลรางวัลของแสงทอง เอส พี รางวัลที่หนึ่ง ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
รางวัลที่สอง สามพันบาท
ใช่ค่ะ
รางวัลที่สาม สองพัน บาท
ใช่ค่ะ
แต่ของชินจูครีมอีกสามรางวัล
อีกสามรางวัลโอเค
ใช่ ก็คือจะเป็นหก
งั้น
หกคนสำหรับคนที่จะได้รางวัล
เอา เอาห้าคนเพราะว่าเราจะคัดเหลือสามเพื่อที่จะเป็นหนึ่งสองสามแต่รางวัลของมัมบี
อ่า
ให้มัมบีเลือกในไลฟ์เลย
โอเค
โอเคค่ะ
ได้เลยนะคะ
มัมบีเลือกในไลฟ์เลยว่าสามคนนี้จะเลือกใครถูกใจมัมบีที่สุด
ใช่ โอ้โห แชร์กันไปเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานด้วยในในเทศกาลลอยกระทงที่งานของเรายกเลิกไป ย้ายอ่ะย้ายไปปีหกเก้านะคะ ซึ่งเราก็เลย เห็นอกเห็นใจทีมงานเฮาซึ่งมีความหวังกับงานที่จะได้ออกแล้วก็ได้เงินไปจุนเจือครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมแบบนี้เราทำขึ้นมาเพื่อให้องค์กรของเราได้อยู่รอดนะคะทุกคนมีค่าตัวไม่ว่าจะเป็นคนขับรถคอสตูมทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะคะก็จะได้รับค่าตัวเหมือนที่เราได้ออกงานทั้งนี้นั้นก็จะดูก็จะดูจากการที่ทุกคนนะคะหรือใครให้ความร่วมมือกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะคะเราก็จะดูตรงนั้นด้วยนะคะอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณโอเคสิบนาทีลงจากเพจนะคะ
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะไปดูความสวยงามของนางงามนะคะ เราก็จะมอบไมค์ให้กับพี่หมีเป็นคนแรกที่จะร้องเปิดฟอร์
ใช่ค่ะ
พี่หมีกับใครคะ
พี่มีกับฮอสซี่ค่ะ
กับฮอสซี่
ใช่
สองเพลง
สองเพลง
สองเพลงนะคะ แล้วก็เขาจะคั่นเวลาอีกอ่าคนละเพลงนะ รอบคั่นเวลารอบรอบแรกสี่คน นัดกันเลยนะคะว่าใครจะขึ้นมา เพราะว่าคั่นเวลาให้นางงามเขาได้เตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นรอบหาคนตอบคำถามอีกนะคะ
ใช่ค่ะก็จะวนเวียนกันไปก็จะมีเสียงเพลงเบาๆคลอๆให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะในวันนี้นอกจากการประกวดแล้วอ่าและก็แฟนคลับทางบ้านถ้าใครอยากร่วมจอยร่วมสนุกก็สามารถที่จะให้รางวัลขวัญใจ
ใช่ค่ะ
ประชาชนหรือว่าขวัญใจแฟนคลับขวัญใจ
อย่างอย่างแบบว่าอ่าอย่างอย่างสมมุติว่าอ่าพี่เจี๊ยบขวัญใจพี่เจี๊ยบให้ใครอย่างเงี้ยได้นะคะ
เอฟซีได้ ขวัญขวัญใจอ่ะสมมติว่ายกตัวอย่างขวัญใจทีมแฟนคลับนอร์เวย์
ใช่ขวัญใจทีมแฟนคลับนอร์เวย์
อ่าเพราะว่านอร์เวย์ของเราก็จะมี พี่เจี๊ยบนอร์เวย์พี่อ้อยนอร์เวย์แล้วก็พี่นัท
ใช่ค่ะ ใช
หรือว่าแม่แม่หรือว่าล่าสุดที่วันนี้ที่ที่หนูใส่ชุดเสื้อลายก็จะมีบ้านฮักโคราชที่ซื้อชุดมาฝากก็อาจจะเป็นรางวัลขวัญใจของอ่าบ้านฮักสมมติว่าบ้านฮักวินเนอร์อะไรอย่างงี้
่ โอเค อ่า บ้านฮักวินเนอร์บ้านฮักน้องไมค์อยากแบบว่าอุ๊ยชอบคนนี้จังอยากให้ขวัญใจคนนี้ได้นะคะกระจายกันออกไปนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนสาวเราพร้อมไหมคะโอเค
โอเคค่ะเรียนเชิญพี่หมีเลยค่ะ
เรียนเชิญพี่หมีค่ะมาค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่มอบให้พวกเราทางไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ผู้ชมผ่านทางไลฟ์สด
โอ้ เสื้อคุ้นๆเว้ย
เสือบอดแพ้วไห่ค่ะจักจอยบอจอยใส่ได้เสย
ฟาดใส่ได้เสย ตอนแรกคิดได้ว่าพี่หมีใส่ได้บ่น้อสันดอก
ใส่ได้รวมด้วยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะ
เหลืออีกเยอะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากพราชามิ่ง
ใช่แล้วค่ะบอกซื่อๆพี่กินไปสามมือรู้สึกเบาตัวเลยค่ะตอน
นี่ อ่าเบาตัว
จากที่แบบว่าช่วงว่างนึงหันอันไปไปกินเจมาบัดนี้กินแต่แป้งมันเป็นแป้งเป็นอันนี้นะบ่ค่อยได้กินโปรตีนที่นี่ก็รู้สึกอืดอืดแบบ <laughs> เออก็เลยมาขับออกนะคะสามวันแบบเห็นผลเลยค่ะพุงยุบเลยนะคะพราวชามิงนะคะ
ค่ะ เออ พี่หมีเอาเพลงอะไรดีคะ
อ่าบอกนุชซี่ไว้แล้วนะคะคอยทางที่นางรองมอบให้แม่ๆบ้าน แสงทองทุกท่านนะคะ
นี่คอยทางที่นางรอง ใครที่อยู่แถวนี้ก็มาชมกันได้นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ทางพัทยาหรือว่าชลบุรี แวะเวียนมาได้นะคะ
มาเยี่ยมได้นะคะ พี เอ็น ที Villa ของเรานะคะน่าอยู่มากค่ะแม่ๆมาดูก่อนก็ได้นะคะเผื่อว่าวันข้างหน้านะคะมีทริปเที่ยวเป็นครอบครัวก็มาใช้บริการได้นะคะ
น้องหนิงยืนบังกล้องไหมน่ะ เออ
เดี๋ยวรอสาวสักครู่นะคะตอนนี้พิธีกรฮอตซี่กำลังซุ่มแต่งตัวอยู่ค่ะบอส
โอ้ยสุ่มแต่งตัวแบบจับจูดได้สูตรบอดแพ้วไปใส่
จากสีสวยจากสีงามเสนอเราเพิ่นแต่งองค์ทรงเครื่องยางออกยางเข่ายางออกยางเข่าอยู่ในห้องอยู่หัน
แล้วก็ผู้เข้าประกวดของเรานะคะทุกคนแต่ละคนคือเตรียมตัวมาแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
เต็มยศเลยค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดของเรานะคะเดี๋ยวฟังเพลงรอสักครู่นะคะ
เน็ตบดีวนุซี่ <laughs> ขออนุญาต ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โห ตอนนี้พิธีกรของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามหาเกือบตามหารองเท้าพอเห็น เพิ่มความสูง ก็เลยบ่ได้ใส่ อ้าว มาค่ะ เสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรสาวสวยหุ่นดีเซ็กซี่ของเรา
ปรบมือค่ะ
น้องฮอตซี่มึงสิไปซ้าย โอ้ย ตกน้ำตายแน่แม่เนาะ อันใดคนอันใดห่านนี่ โอ้ย
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะขอท่านทุกท่านจะได้พบกับสุดยอดพิธีกรนะคะพิธีกรฝีปากเอกของเรา
พิธีกรพิธีกรตัวนี้เราเลี้ยงไว้กัดโดยเฉพาะนะคะ น้องฮอตซี่แสงทองค่ะ
ปรบมือค่ะ มาแล้วมาแล้วโอ้โห หมุนหมุนเฮ้ย
เออ โอ้ย
โอ้ ไม่ได้ค่ะมีเสียงจีเสียงฮัม
มันทำไมดังจวดๆคะ
<laughs> ผู้ใดถอดใคร โอ้ยข่อยแนมไปตอนนี้เฮากับดูสดใสอยู่ดอกค่ะบอดบอดแนมไปหาบอดก็ดูสดใสแต่ว่าแนมผ่านบอดไปแล้วคือเป็นจังซั่น
ใช่ค่ะ คือเป็นกูซูอยู่างนพมาศ
อ่าฮะ ป้าดผู้เข้าประกวดบอกเลยว่าบ่ธรรมดาค่ะฮอดซี่
ถูกต้องแล้วผู้ลังคนกับแต่งตัวคือนางงามนางนพมาศ
อืม คืออีหลี
บ่ว่าสิเป็นระดับอำเภอระดับตำบลระดับจังหวัดหรือว่าระดับประเทศ
ใช่ค่ะ
แต่บางคนกับแต่งคือยังตุ๊กตาแต่งแก่ง่ากับมีคือกันนะคะ
อย่าว่าให้ลูกให้เต้าลูกเต้าอุตส่าห์มีใจเขามาประกวดนี่นะ
ถือว่าคะแนนความร่วมมือนี่ให้ผ่าน
ให้ที่หนึ่งเลยคะแนนความร่วมมือ
บ่คืออันมาสันเถาะ
โอ้ย
<laughs> อย่าให้เกียรติกันเออเอา
ให้เกียรติกันให้เกียรติกัน
อันขอเบิกตัวพิธีกรอีกคนนึงนะคะ
พิธีกรใด
อ่ามาค่ะมา
บอดมอบไม้ให้ข่อยกับเจ้านี่ร้องเพลงก่อนหมู่
มามาคือเก่า
มา
มา
คุณ
กุ๊ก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 
ป้าดคือได้ชุดเซ็ตแถนอกมือนี่เนาะ
อุ้ยได้เสร็จสุดเสร็จแต่ว่า
เอามาอีกจักรอบก่อนนะอาจารย์ จ้ากว่าเป็นจังไดคันว่าสิสิร้องเพลงนี่ก็บอกสวนกันขึ้นเลย
โอ้ยกับบนับหนึ่งสองสามแหน่ก่อนสิเปิดกระไดเนาะ